มาแล้วค่ะ น้ำปั่น น้ำปั่นผักสมุนไพรเนาะ อันนี้ก็จะมีวัตถุดิบก็อยู่ในสวนนะคะ แอปเปิลก็เก็บมาจากสวน ส่วนแตงช่วงนี้ก็หมดแล้วก็ซื้อมานะคะ แล้วก็มะนาว มะนาวซิโตรเน่นะคะ ลูกเหลืองๆยายแก้วก็มาหั่นหั่นแล้วก็ต้ม ต้มทั้งเปลือกเลยนะคะ เราจะได้น้ำต้มประมาณไม่ถึงลิตรนะคะ ประมาณครึ่งลิตรนั่นแหละ ต้มเปื่อยแล้วเราก็มากรองเอาแต่น้ำให้มันเย็นนะคะ ทีนี้เราก็เอา เอาแตงเอาแอปเปิลมาหั่นหั่น หั่นหั่นนะคะ ผักก็หั่นหั่นนะ แล้วก็ปั่นรวมกันนะคะ ปั่นรวมกันแล้วก็กรองเอาแต่น้ำแบบนี้นะคะ เราจะได้ น้ำสมุนไพรไว้ดื่มช่วงเช้านะคะ ก่อน เอ้ย ไม่ใช่หลังอาหารนะคะ อันนี้จะดีต่อสุขภาพนะคะ มะนาวเปรี้ยวๆขมๆนะคะ บวกกับแตงแล้วก็แอปเปิลจะมีกลิ่นหอม ชวนน่ารับประทานน่าดื่มนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็โอเคค่ะ